ความลึกลับของมหาสมุทรและเสียงปริศนาจากใต้ท้องทะเลที่อาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงินมันคือตัวอะไรและเราจะวาดมันออกมาในรูปแบบไหนรับชมทั้งหมดได้ที่ สวัสดีครับนี่คือรายการ Bonker Art รายการที่เราจะมาวาดรูปให้เพื่อนๆดูกันครับและวันนี้เราจะมาวาด The Bloop สิ่งมีชีวิตลึกลับใต้มหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงินมหาสมุทรที่อยู่บนโลกเรานี้เนี่ยมีความกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินครับใหญ่ขนาดที่ว่าสามารถครอบคลุมพื้นที่ไปได้มากกว่าสามในสี่หรือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกเลยทีเดียวซึ่งความยิ่งใหญ่ของผืนน้ำสีครามนี้ก็ได้ถูกแบ่งออกเป็นห้ามหาสมุทรครับที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรแอตแลนติกหรือมหาสมุทรแปซิฟิกที่ถือเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับมีหมู่เกาะราวๆ สองหมื่นห้าพัน เกาะแม่เจ้ามากกว่าเกาะในมหาสมุทรอื่นๆที่เหลือรวมกันซิและเพราะความกว้างใหญ่ไพศาลนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่มันจะเต็มไปด้วยปริศนาที่รอคอยให้มนุษย์เราเนี่ยได้ค้นหาคำตอบให้จงได้ทำให้มนุษย์เราเนี่ยเริ่มออกเดินทางสำรวจทะเลครับเพื่อพิสูจน์ความลี้ลับและแนวคิดต่างๆเหล่านั้นโดยมนุษย์เนี่ยเริ่มมีการศึกษาโลกใต้ท้องทะเลมาตั้งแต่ราวๆปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วซึ่งแสดงให้เห็นว่าการสำรวจทะเลนั้นมีมายาวนานกว่าหลายร้อยปีแล้วนั่นเองและพวกเราเจออะไรบ้างล่ะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสออกเดินทางข้ามมหาสมุทรไปยังดินแดนต่างๆเพื่อตามหาโลกใหม่จนได้ค้นพบทวีปอเมริกาเฟอร์ดินานด์แมเจลแลนนักสำรวจชาวโปรตุเกสและลูกเรือสามารถเดินทางรอบโลกครั้งแรกได้สำเร็จหรืออย่างล่าสุดครับในปี สองพันสิบสอง ในปฏิบัติการ Deep Sea Challenge ที่ผู้กำกับหนังเรื่องไททานิกและอวตารอย่าง James Cameron เนี่ยพาเราดำดิ่งไปยังจุดที่ลึกที่สุดของโลกครับอย่างล่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาแต่กระนั้นครับแม้จะผ่านมาหลายชั่วอายุคนมนุษย์ก็ยังมีความรู้เกี่ยวกับโลกใต้ท้องทะเลและพื้นที่ต่างๆเพียงน้อยนิดเท่านั้นมีเรื่องมหัศจรรย์พันลึกที่เกิดขึ้นนับไม่ถ้วนครับซึ่งยังไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตรรกะของมนุษย์ไหนจะพวกสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ต่างๆที่น่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วแต่กลับมีคนจำนวนไม่น้อยเลยครับอ้างว่าพบเห็นไม่ว่าจะเป็นหมึกยักษ์โบราณฉลามเมกาโลดอนยันไดโนเสาร์หลงยุคอย่าง Plesiosaur ที่แม่น้ำฮอกส์เบอรี่ไอ้นางเงือกในบันทึกของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนี่นะปะที่ตอนหลังนี่เขาพิสูจน์แล้วนี่ว่ามันคือพยูนเฮียโคลัมบัสแกเข้าใจผิดไปเองอะแย่จังแต่เพราะอะไรกันล่ะทำไมยังมีคนที่เชื่อด้วยว่าใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้เนี่ยมันอาจจะยังมีสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์หรือสัตว์ทะเลลึกลับอาศัยอยู่อีกอาจเป็นเพราะในปัจจุบันเนี่ยมีการค้นพบสัตว์ทะเลหลายชนิดครับที่น่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วหรือเป็นสัตว์ที่เคยมีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ยังคงมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นฉลามกอบบินที่มีชีวิตอยู่มาตั้งแต่เมื่อ หนึ่ง ร้อยยี่สิบสี่ ล้านปีก่อน กระเบนราหูที่มีชีวิตอยู่มาตั้งแต่สมัยยุคจูราสสิกหรือปลาทะเลยุคดึกดำบรรพ์ที่น่าจะสูญพันธุ์ไปตั้งแต่เมื่อ เจ็ดสิบ ล้านปีก่อนอย่างเจ้าซีลาแคนทำให้การค้นพบเรื่องลึกลับต่างๆใต้ทะเลนั้นถูกนำเอามาถกเถียงกันอยู่เรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุดรวมถึงเรื่องราวของเจ้านี่ด้วยครับสิ่งมีชีวิตเจ้าของคลื่นเสียงปริศนาใต้มหาสมุทรอย่าง The Bloop โดย Bloop คือชื่อที่ใช้เรียกคลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำมากใต้มหาสมุทรครับที่องค์การสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติหรือ NOAA สามารถตรวจจับได้ในช่วงฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งไอ้เจ้าคลื่นเสียงลึกลับนี้เนี่ยมันสามารถตรวจจับได้ครับในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเส้นศูนย์สูตรด้วยไฮโดรโฟนของนาวิกโยธินสหรัฐที่เดิมทีแล้วเนี่ยมันเอาไว้ใช้ตรวจจับเรือดำน้ำของสหภาพโซเวียตครับแต่พอสงครามโลกจบลงเนี่ยก็เลยถูกนำเอามาใช้ในด้านการวิจัยสำหรับฟังเสียงวาฬภูเขาไฟใต้น้ำหรือภัยพิบัติต่างๆใต้ท้องทะเลแต่จู่ๆเนี่ยไอ้เจ้าไฮโดรโฟนตัวนี้มันก็ดันไปตรวจจับเสียงของเจ้า The Bloop ได้ซึ่งสามารถจับได้หลายครั้งด้วยครับว่ากันว่าคลื่นเสียงดังกล่าวเนี่ยมันดังต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลายาวนานกว่าหนึ่งนาทีและดังออกไปในบริเวณกว้างแผ่รัศมีไกลกว่า ห้าพัน กิโลเมตรคำถามสำคัญก็คือสิ่งมีชีวิตหรืออะไรกันที่สามารถส่งเสียงได้กว้างและไกลขนาดนี้จนทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆตามมาเป็นขบวนแต่ไม่ใช่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเองได้อย่างแน่นอนครับจากปากของนักวิทยาศาสตร์ซึ่งผมขอยกทฤษฎีที่มีการถกเถียงกันมากที่สุดในช่วงเวลานั้นมาแล้วกันนะครับโดยมีอยู่ด้วยกันสองทฤษฎีทฤษฎีแรกเหล่าผู้เชี่ยวชาญของ NOAA เนี่ยได้ทำการสำรวจและวิเคราะห์คลื่นเสียงดังกล่าวครับผ่านสเปกโปรแกรมแล้วคาดกันว่ามันน่าจะเป็นเสียงที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรครับส่วนทฤษฎีที่สองเนี่ยอ้างว่ามาจากนักวิทยาศาสตร์ครับที่เชื่อว่าลักษณะของเสียงดังกล่าวเนี่ยเกิดจากสิ่งมีชีวิตซึ่งถ้าหากมันเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีขนาดใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงินหลายเท่าเลยแหละครับเพราะขนาดวาฬสีน้ำเงินเนี่ยมันยังส่งเสียงได้ไกลแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นแต่ไอ้เจ้า The Bloop เนี่ยมันสามารถส่งเสียงได้ไกลกว่า ห้าพัน กิโลเมตรอีกอย่างวาฬสีน้ำเงินเนี่ยถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกตั้งแต่เคยมีสิ่งมีชีวิตกำเนิดมาแล้วนะครับใหญ่กว่าเมกาโลดอนใหญ่กว่าไดโนเสาร์ทั้งบนบกและใต้ทะเลแล้วนี่บอกว่าไอ้เจ้าของคลื่นเสียงปริศนานี้เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงินหลายเท่าแม่เจ้าต้องเป็นไคจูแล้วแหละแต่ต่อมาเนี่ยความน่าเชื่อถือในทฤษฎีนี้กลับถูกลดทอนลงครับเพราะไอ้สมมติฐานที่ว่าเจ้า The Bloop เนี่ยมันคือสิ่งมีชีวิตมันไม่ได้มาจากนักวิทยาศาสตร์อย่างที่อ้างเอาไว้ก่อนหน้านี้นะสิแต่มันดันมาจากชายคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเดวิดโวลแมนซึ่งพอหนุ่มเดวิดคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักข่าวและนักเขียนเกี่ยวกับเรื่องแปลกประหลาดครับเรื่องก็เลยร้อนมาที่องค์กร NOAA ครับที่ไม่อาจปล่อยผ่านให้เรื่องราวของเจ้า The Bloop ที่ตัวเองเป็นคนปล่อยออกมาเนี่ยถูกนำมาถกเถียงกันในเชิงทฤษฎีสมคบคิดหรือเรื่องราวชวนลี้ลับแบบนี้ในฐานะที่เป็นถึงองค์กรระดับชาติเขาก็เลยทำการสำรวจซ้ำอีกรอบครับจนได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าคลื่นเสียงปริศนาดังกล่าวนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเส้นศูนย์สูตรอย่างที่เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่มันเกิดขึ้นในบริเวณขั้วโลกใต้ครับซึ่งไอ้เจ้าคลื่นเสียงดังกล่าวนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเกิดจากก้อนภูเขาน้ำแข็งครับที่มีชื่อว่า เอ ห้าสิบสาม เอ แต่ผมก็คงไม่สรุปนะครับว่าใต้ท้องทะเลอันกว้างใหญ่นี้เนี่ยมันจะไม่มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อะไรอีกเลยนอกจากสิ่งที่เราเคยพบเห็นอยู่แล้วในปัจจุบันเพราะอย่าลืมนะครับว่ามันยังมีพื้นที่อีกมากมายใต้มหาสมุทรหรือราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มนุษย์เนี่ยยังไม่ได้ทำการสำรวจและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าใต้ผืนน้ำสีครามอันกว้างใหญ่นี้เนี่ยมันจะยังมีสัตว์ลึกลับหรือสิ่งมีชีวิตโบราณอาศัยอยู่อีกหรือเปล่าพิมพ์บอกพวกเราใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับและเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะได้ The Bloop ฉบับของ Bonker Dog ครับ